ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
เนี่ยมันอู้หูเหลียงเนาะ
บรรยากาศนะครับ ยามสายของอ่างเก็บน้ำหนองหางปงแห่งนี้ครับเรามาตกปลาด้วยกันนะครับ นี่ครับโดยคันเบ็ดหน้า
เสียป้อมแม่
ดินระยะ10 ฟุต6 คันนะครับ วันนี้มา6 คัน อันนี้ของน้องไผ่มาแซม2 คันนะครับ ของน้องไผ่มาแซม2 คันนะครับ โอ้ควางเล่แบบปั้นนี่
เดี๋ยวกันเน็ตอ่ะวันนั้น3 โลปลายอ่อน
นี่ครับ
ตัวนี้มันได้สัก
มาติดตามผลงานวันนี้จะมีผลงานให้ FC และท่านผู้ชมได้ดูกันครับ วันนี้นะครับโปรดติดตามชมนะครับ
ไปดิไปพ่อเจ้ากี้ดิ
กราบสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านผ่านช่องทาง YouTube Channel ป้อมคนละคันครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาตกป่าณหนองแห่งโป้งแห่งนี้นะครับหนองหางโป้งแห่งนี้นะครับ ก็ มีเวลาตกอีก แห่งเมื่อกี้วันก็จะปิดหนองแล้วครับนะครับ บรรยากาศเย็นๆเลยครับ
เพิ่มกับซาป่าพอมาเอาเกมเป้าเนาะ
ซาป่าบดิษเอาฮื้อหมา
จอดการไว้ไว้ไง
นี่ครับ ก็คนเริ่มจางแล้วครับปุ่นก็หัวหน้าคมสันอยู่ปุ่นครับ
จอนทำถ้วยเลิก
จ้อนคำถ้วย
แก่ขนาดกะ
นะครับก็เยียตกปลาเดี๋ยวผมใจก็จะเป็นเยียสูตรน่าจะเยียสูตร2พัฒนาครับเป็นเยียสูตร2พัฒนาครับนี่ครับ
หัวคนใดหัว
นะครับเยียสูตร2พัฒนาครับ ก็จะมีกลิ่นหอม หอมระมุนนะครับกลิ่นหอมออกนมครับ หอมครับ นะครับ สนใจก็ลองสั่งซื้อกันได้นะครับ ก็ยังผลิตอยู่เรื่อยๆนะครับ สูตร2หน้าดิน นะครับตะกร้อตีใจก็จะเป็นประมาณเบอร์6ครับ นะครับ ครับทำเองครับ
เด็กเขาก็พูดนะ
ประมาณเบอร์6นะครับ
ที่โดนนั่นนะพอเบ็ดเราอะว่ามีนี่
เรียบร้อยนะฮะปลานิลนะครับปลานิล ไซส์โตๆนะฮะไซส์ประมาณโลครึ่งครับตัวนี้ครับ ไอ้ยาไอ้ยา นี่นะครับไซส์ประมาณโลครึ่งได้ครับตัวนี้ครับ กินโดยไม่รู้ตัวนะครับ ครับวันนี้มาตกปลากับน้องไผ่นี่ขาดครั้งที่สองแล้วนะครับ <laughs> กัดก็ <laughs> กัดอื้อ <laughs> อิ่มแป้เลย
อิ่ม อิ่มแป้
ข้าวเที่ยงไม่ต้องกินแล้วครับวันนี้ตกชิงช้าสองรอบแล้วครับ นี่
อิ่มแป้เลย
ตกเปครับวันนี้ตกเปสองรอบข้าวเที่ยงไม่ต้องกินแล้วครับน้องไผ่ครับ
มึนหัว
มาแล้วฮะมาดูน้องไผ่โยนเบ็ดนะครับ โอ้อาหารเหรอปั้นเล็กบะเล่นนะ
เนี่ย
อ้าว
6 ฟุต
ยามแรงครับน้องไผ่จะ6 ฟุต ประมาณ50 เมตรนะครับ6 ฟุตนี่นะ
โอ้ กว่า ต้องหล่นด้วยนะครับหล่นเสร็จเราก็ต้องนี่นะต้องขยเยงให้ด้วยนะครับอันมันบกไก่
ขยิงขยิงขยิงคิดขยิงขยิงไปก่อนกะ ขยิงขยิงกะ แล้วอย่างนั้นนะ เอาไปขี้เกาอยู่
นึกยาวขี้เกาเนาะ
ตัวแน่แพ่แน่ก็ไม่ แน่ก็ไม่ต้นปุ่นนะครับ แน่ก็ไม่ต้นปุ่นจะตกเพ่ครับ
เดี๋ยวมา
โดนอีกตัวแล้วฮะไม่รู้เป็นปลาอะไร ตอนนี้นะ
สอดเขาเลย ตึกเนี่ย
ล้มเงียบซักแล้วเป็นแงงไปแล้วนะ
วอแหวนต้องติดตะหอมีประโยชน์
มาถือที่บอก
ดังอยู่วะ
มาละ ยิ้ม
ติดปากติดบัดบาสมศักดิ์ศรีของลูกปอม
ไอ้บิ๊ก
ฮะ
ตัวนี้ไงวะ
มากินปากนี่บ่ะ
ตัวนี้2 โลถึงก็
เฮ้ย อันนี้ใช้จัมโบ้ฮะ
วะ
ตัวนี้ใครจะ2 โลนี่
เอ้ยผมสั่นว่าเดี๋ยวมาเปียเหล้าแล้วตีเหลียหันมากับไอ้เอานะ
เนาะ 2 โลนั่นเนาะตัวนี้เนาะ
มันได้ว่าเด้อ
เอาไอ้แกงไข่ยันด้วย
ลุก ตาย
ตัวรถไฟตัวตะกี้แล้วก็ตัวแรกแล้วกันนี่
เท่าเดียวกันนะ
โมงเดียวกันนี่ โอ้เนาะ ตัวไหน
เออว่าแล้ว
เอา ตายไหมตายใจ
ในภาพมีเด้อ
ง่ายอยู่ไก่อยู่ไปกว่ามัน เก็บมาได้กี่ฮะน้องไผ่
ยับไหนมันยับมันเลยไปถ่ายหน้ากล้องยังบินนะพี่ก็บินที่กล้องไงบอกหมุนกล้องพี่กระเตอร์อีกอ่ะนี่มันโดนตรงไหนจอม
เยี่ยมจุดปั๊บเงียบแล้ว
ดีตกด่าแห่งกามันเนาะจอมถ้าเป็นปลาอื่นนี่เคลื่อนอันนี้เนาะที่มันเดียวที่มันดินเน็ตๆเนี่ย
นี่นะดิมโดนนะ
ครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ก็ได้ปลานิล2ตัวนะครับก็พรุ่งนี้ผมจะมาอีกที หวังว่าปลานิลคงจะได้กินเดี๋ยวเราไปถ้าพรุ่งนี้ได้ปลานิลนะฮะเดี๋ยวเราไปทำคลิปกับ อะไรชีวิตคนบ้านนอกครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราถ้าได้ปลานิลนะเราจะไปนึ่งกับชีวิตคนบ้านนอกนะครับหวังว่าคงได้แน่นอน
พอแล้ว เขาว่าเขาเป็นอย่างมาได้ป่าพออันขี้บุรีเนาะไผ่มา สูบบุหรี่เคลียร์ขี้บุหรี่ใส่ในตู้อาหาร
ก็ตัวนะจ๊ะ
เดี๋ยวปวดหัวจ้ะ
ครับสูตรเหยื่อน้องไผ่นะครับเสียงไผ่ก็จะมีอะไรดำๆครับน้องไผ่เนี่ย
ชิ
ชิปอะไร
ปช็อกโกแลตครับ
นึกว่าชิปหาย
เอาละ
นะครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ให้น้องไผ่เขาตาวกลางคืนนะฮะ ตายแล้ววันนี้ย่างกินครับนี่
ฮะ
ไอ้ยัดย่างกินครับ
โอ้นึ่งป่าเนอะไอ้ป้อม
นึ่งปลาครับ
นั่งหันเดียวให้แจ้งนึ่งก็ได้กันเนี่ย
นี่ป้อม หาบู
โอ้นี่ปลานิลจำเบสครับเนาะปลาบูจำเบสครับ
ป้อมคนหลังคัน
สุดยอดครับนี่
กับสั่งกับป้อม จะได้เห็นตัวจู้เมียไปกิน
<laughs> เอ๊ะกินอย่างนะ
มะม่วงกับเรา
ม่วงกับเหล้าตายละเดี๋ยวท่านึ่งปลาเนาะ
ตายรอกับแก้มครับ โอ้โหรอนึ่งปลาครับ
ยก
ไปหลุดหลุดไม่ยังบัดติดบ่ะ
นี่แก้วเองอะ
ครับผม
ยกพองงามๆจะกำมั้
โอ้ยนอป่านนี้2 ตัวมันได้กินนะครับได้แค่ตัวเดียว
ไปหลุดๆเนี่ยมันติดนะป๊
แก้วเอเข้าฐานเนาะ
ไผ่จะปลาเนี่ย
นาน
แก้วส่วนตัวกะ
ปลาตองเนาะ
ปลาตอง
ส่วนตัวกะ
เดี๋ยวพอเลย
ที่เราก็ม่วงกับไทยอยู่
แก้วก็งามยกก็งามครับ
อันนี้ไผ่ทอกมึงได้นี่
โดยสุดยอด
นี่ครับพริกจิ้มนะครับเนาะ
นะครับบรรยากาศยามแรงมันต้องมี
ถ้าใครได้คนได้ขายได้ลุงไหนแล้วครับสั่งได้ครับที่บ้านปะเลอะครับ
อยู่ ไหน ไหนครับ
ขายครับ
ไหน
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 บรรยากาศยามแรงมันต้องมีของครับ เดี๋ยวผมก็จะยกของ แก้วส่วนตัวมีนี่
มีอยู่คมสันนั้นเอา
เปิดถามวันไหนไหน
เมมรี่ขึ้นให้เดี๋ยวจะลองไว้เนี่ยพอกัน FC ประจงมาฮื้อแต่เมื่อละ
ยังผมไปไข่อำเหล็ก
โอ้นี่ครับแก้วส่วนตัวผมครับ
จาจืด จายุ่ง
เดี๋ยวขอ
ขนาด จามอย่าง
จิ้มลูกไหนกัน
ยุ่งแต่ยุ่งจาหวันนี่
นี่ครับลูกไหนครับ
ต้อง
สุดยอด
ยาป่นอย่างเดียวเนาะผมบอกแล้วผมต้องเอาไปใส่ในรถเมาเราบ่หูค่า
อันนี้นะน้ำตาล
อยู่ในหลัง